ครบทุกรส หลากหลายเรื่อง เพื่อประชาชนทุกชนชั้น
ครับสวัสดีครับวันนี้ผมเดินทางมาที่วัดป่าวิศรุตรัตนารามนะครับซึ่งวัดแห่งนี้ตั้งอยู่ที่คลอง 13 เขตหนองจอกนะครับวันนี้ผมได้รับความเมตตาจากท่านพระครูประหลัดธรรมทัศน์นะฮะท่านเจ้าอาวาสวัดป่าวิศรุตรัตนารามแห่งนี้นะครับให้ผมได้มีโอกาสเข้ามาเยี่ยมชมพระอุโบสถ2ชั้นนะครับที่กำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่นะครับ พร้อมกับศาลาการประเรียนนะครับที่กำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่ณขณะนี้นะครับส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นงบประมาณการก่อสร้างเหลืออีกประมาณเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆนะครับเราไปพูดคุยกับท่านพระครูประหลัดธรรมทัศน์กันนะครับท่านเจ้าอาวาสวัดป่าวิศรุตรัตนารามแห่งนี้นะครับเชิญครับ
ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอถวายความเคารพแด่พระเถรานุเถระทุกรูป ขอเจริญสุขเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพพระครูปลัดธรรมทัตจิตตวโร เจ้าอาวาสวัดป่าวิศรุตรัตนาราม สำหรับวัดป่าวิศรุตรัตนารามแห่งนี้ ได้ดำเนินก่อสร้างกันมาเมื่อปีพ.ศ. 2557 โดยคหบดีผู้ที่มีที่อยู่ที่ตรงนี้เป็นจำนวนมาก แล้วก็ได้มีการแบ่งถวายที่ให้สร้างวัดแห่งนี้ขึ้นมา เป็นจำนวน 16 ไร่ด้วยกัน การดำเนินการก่อสร้างโดยท่านคหบดี ผู้มีที่ถึงจำนวน100 ไร่นั้นก็ได้ดำเนินการก่อสร้างมาเป็นระยะระยะ คหบดีที่มี ถวายที่ให้สร้างวัดนั้นมีชื่อว่าคุณประสิทธิ์ นามสกุลวิสุทธรัตน์ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณประสิทธิ์วิสุทธรัตน์ได้ถวายที่ให้สร้างวัดแล้ว ทางวัดก็ได้ตั้งชื่อวัดไว้เพื่อให้เป็นอนุสรณ์แก่เจ้าของที่ที่ถวายที่ให้สร้างวัด ชื่อว่าวัดป่าวิศรุตรัตนารามโดยเอานามสกุลของคุณประสิทธิ์ เจ้าของที่นั้นมาตั้งเป็นชื่อวัดวัดนี้เลยมีชื่อว่า วัดป่าวิศรุตรัตนาราม การก่อสร้าง ดำเนินการก่อสร้างมาเมื่อปีพ.ศ.
2557 การก่อสร้างก็ดำเนินการก่อสร้างมาเป็นระยะระยะ ก็ได้ดำเนินการวางผังวางแผนในการสร้างวัด มีการทำถนนสร้างกุฏิสร้างวิหารสร้างห้องน้ำห้องสุขา สร้างหอระฆัง แล้วก็สร้างถนนภายในบริเวณวัดแล้วก็ขอน้ำขอไฟฟ้าเข้ามาสู่บริเวณวัดจนณปัจจุบันนี้วัดก็มีความเจริญขึ้นมาเป็นระยะระยะ หลังจากนั้นอาตมาภาพซึ่งเป็นเจ้าอาวาสก็คิดว่า หอระฆังก็สร้างแล้วกุฏิก็มีแล้ว ขาดแต่อุโบสถดังนั้นก็เลยได้สร้างอุโบสถขึ้นมาหลังหนึ่ง เป็นอุโบสถสองชั้นเพราะว่าการก่อสร้างอุโบสถนั้นมีการคิดคำนวณในอนาคตข้างหน้าว่า สถานที่ของวัด16ไร่นั้นต่อไปในอนาคตข้างหน้านั้นคนจะคับแคบ ดังนั้นก็เลยสร้างเป็นอุโบสถสองชั้นตอนนี้ก็สร้างมาประมาณ4 ปี 5 ปีมาแล้วก็มีความคืบหน้าสำเร็จเป็น ดังที่ท่านได้เห็นในปัจจุบันนี้ประมาณ 90% ซึ่งตอนนี้ก็คงเหลือแต่การสร้างซุ้มหน้าต่าง ทำเอวขัน แล้วก็ทำคันทวยมีทำบานประตูหน้าต่าง แล้วก็มีการทำพื้นรอบแล้วว่ารอบกำแพงแก้ว ก็คงจะใช้งบอยู่ประมาณสัก1 ล้านหรือล้านหรือ2 ล้านบาท ก็จะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีหลังจากสร้างอุโบสถแล้ว ตอนนี้อาตมาภาพก็ สร้างศาลาการประเรียนขึ้นมาอีกหนึ่งหลัง เป็นศาลาการประเรียนสองชั้นเหมือนกันเผื่ออนาคตข้างหน้าว่าสถานที่16ไร่นั้นมันอาจจะคับแคบเมื่อความเจริญเข้ามาถึงก็เลยสร้าง ครั้งเดียวทีเดียวสร้างสองชั้น ซึ่งงบประมาณเอาไว้10 ล้านบาทก็ตอนนี้สร้างมาถึงชั้นที่สอง แต่ว่าชั้นที่สองเพิ่งจะขึ้น แต่ว่าชั้นที่หนึ่งนั้นก็ตอนนี้ก็มีการฉาบภายในและภายนอกกันแล้วก็คงจะได้ใช้สถานที่แห่งนี้ในอนาคต เพราะว่าศาลาการประเรียนที่ทางวัดดำเนินการก่อสร้างขึ้นมาครั้งแรกนั้นเป็นศาลาการประเรียนแบบชั่วคราว ชั่วคราวยังไม่มีล้อรอบขอบชิดพอสมควรฝนตกฝนสาดฝนตก เปียกไม่สามารถที่ทำกิจของสงฆ์ได้ก็ ต่อไปก็จะได้รื้อศาลาหลังเดิมออกเพราะว่าเป็นลักษณะชั่วคราว ก็จะใช้เป็นศาลาหลังใหม่เป็นศาลาสองชั้น งบไว้10 ล้านบาทแต่ตอนนี้ทำไปประมาณไม่ถึง 50% ก็ยังเหลืออีกงบอีกเป็นจำนวนมาก ดังนั้นญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย ที่มีความสนใจอยากจะร่วมทำบุญกับ ทางวัดป่าวิศรุตรัตนารามกับอาตมาภาพพระครูปลัดธรรมทัตจิตตวโรเจ้าอาวาสนั้น สามารถที่จะบริจาคได้โดยผ่านบัญชีของวัด ตามหมายเลขที่ทางได้ขึ้นไว้ให้ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายได้ติดต่อที่จะบริจาค มาทาง บัญชีธนาคารของวัดตามที่หมายเลขตามที่เห็นอยู่ในขณะนี้ หรือจะโทรศัพท์ติดต่อกับอาตมาภาพคือพระครูปลัดธรรมทัตก็ตามหมายเลขที่จะขึ้นไว้ให้ท่านทั้งหลายได้เห็นได้ชมก็สามารถโทรมาติดต่อได้หลังจากต่อไปนี้ก็จะถึงเป็นเทศกาลแห่งการทอดกฐินสามัคคีเพราะว่าวัดป่าวิศรุตรัตนารามของเรานั้น การที่จะดำเนินการก่อสร้างอะไรต่างๆนั้นก็จะมีเพียงเพื่อ อาศัยแต่กฐินสามัคคีเท่านั้นเพราะว่าเป็นวัดใหม่วัดที่โยมยังไม่รู้จักชื่อเสียงเรียงนาม ส่วนมากก็จะเป็นกฐินสามัคคีปีหนึ่งมีครั้งหนึ่ง สำหรับปีนี้ก็กำหนดเอาไว้วันที่ 14 พฤศจิกายน 2564 เวลานั้นก็ 10.00 น.ก็จะได้มีการเจริญพุทธมนต์เวลา 11 ก็ 11.00 น.ก็จะถวายภัตตาหารเพล เวลา 12.00 น.ก็จะได้ทำพิธีทอดถวาย ผ้ากฐินทานในปีนี้เพราะฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย ที่มีจิตศรัทธา ที่จะเดินทางมาร่วมทอดกฐินสามัคคีในปีนี้คือวันอาทิตย์ที่ 14 พฤศจิกายน 2564 ที่สามารถที่จะเดินทางมาร่วมบุญกุศลได้ ก็เชิญมาได้เลยนะฮะที่คลอง 13 เขตหนองจอกกรุงเทพมหานคร ถ้ามาไม่ถูกอย่างไรก็ สอบถามได้ที่แมปหรือ Google ก็จะขึ้นแผนที่ให้ท่านทั้งหลายได้เดินทางมาร่วมทำบุญร่วมทำกุศลได้ร่วมกับวัดป่าวิศรุตรัตนารามของเราอาตมาภาพก็ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสากลโลกนี้ขอให้ญาติโยม ท่านสาธุชนทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเช่นโรคโควิดก็จะได้มา ใกล้ขอให้หายไปนะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนึกปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด อันเป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรมและไซจงสำเร็จสำเร็จดังความมุ่งมั่น ปรารถนาทุกประการเทอญ